ก็สวัสดีครับวันนี้ RPM Car Wash นะครับมาขอนำเสนอนะครับวันนี้เคลือบ Choose nano tech DLS 9H นะครับ ตัวนี้เป็นรถ BMW 420D เป็นตัว Convertible นะครับผมหลังคาแข็ง คันนี้ติดตั้งฟิล์ม V-Kool ด้วยครับผมรอบคัน ก็จะดูเป็นเขียวๆงี้วันนี้คงไม่ได้โชว์เปิดหลังคาให้ดูฮะแต่ว่า ให้ดูความเงาของรถนะครับ วันนี้ถ่ายกันในห้องนะฮะเพราะว่ารถของลูกค้าไม่อยากเปื้อนฝุ่นข้างนอกครับเลยไว้ข้างใน โดยส่วนตัวผมชอบอยู่แล้วด้วยสีเทาแหม เงาได้ใจจริงๆ นะครับ ก็ขอขอบคุณครับท่านลูกค้าครับที่ไว้วางใจนะครับ RPM Car Wash ครับ ได้มาเคลือบฟิล์มแก้วนะครับ รถ BMW 420D นะครับผมเป็นรถ ที่น่าใช้ คันหนึ่งเลยทีเดียว ก็ ผู้สนใจติดต่อนะครับ RPM Car Wash นะครับ 087-5315595 นะครับติดต่อสายคุณมิกกี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบ เรื่องของน้ำหยดด้วยให้หลายๆท่านได้ดูว่า น้ำหยดเป็นยังไงนะฮะอันนี้เรื่องความเงา ได้ลองทำกันแล้ว อันนี้ลองดูตรงน้ำหยดกันครับว่า ลักษณะของน้ำมันจะเป็นยังไงนะฮะ สังเกตนะครับ น้ำกลมบล็อกเลยนะครับผม สวยงามมากนะครับ ในส่วนของหลายๆส่วนนะครับ มาดูนะ น้ำหยดสวยใสเลยฮะ มาดูตรงล้อนะครับ อันนี้เป็นล้อครับ ส่วนที่เราทำ เพิ่มด้วย สังเกตนะฮะ น้ำไหล สวยหมดนะครับ ฉีดยังไงก็ยังกลมนะครับ สังเกตนะครับอันนี้ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นยังไงฮะ ชิ้นแรกก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ทดสอบหยดน้ำขอบคุณครับท่านลูกค้าครับที่ให้ อนุญาตนะครับให้เราทำ ทดสอบหยดน้ำหรือว่าไฮโดรโฟบิกกันนะครับผม ก็ไม่มีผลเสียกับตัวรถนะครับเพราะว่าคันนี้ ทำเต็มประสิทธิภาพครับอบได้อุณหภูมิปกตินะ ก็ ลองเช็คให้ดูนะครับเหมือนเดิมครับไม่ยากนะฮะ ปั๊บ หมดเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ สวยงามครับ การดูแลรักษาก็ไม่ยากครับพี่ ตรงนี้ก็ อย่างที่เราทำนะฮะเวลาถ้ามีฝุ่นนิดเล็กๆน้อยๆทำอย่างนี้ครับจบครับ รถลูกค้าก็จะใสเหมือนเดิมครับไม่ต้องไปล้าง ให้เหนื่อยแรงฮะ ปุ๊บเรียบร้อยนะฮะไปดูส่วนอื่นบ้างนะฮะเหมือนกันนะฮะผ้าเหมือนกันนะฮะ เช็ดดูนะครับปุ๊บ ในห้องนี้ร้อนมากนะครับ ผมก็เหงื่อแตก เลยนะ เรียบร้อยนะเห็นไหมฮะ หยดน้ำหายเกลี้ยงนะฮะ อยู่ที่ตัวล้อครับ ก็ยังคงอยู่นะฮะ เราดูนี้ก่อนฟึบแล้วปั๊บ เรียบร้อยฮะ ดูตัวล้อครับ ช่วยเรื่องผงเบรกได้ดีนะฮะ เวลาเคลือบแม็กไปแล้วดียังไงนะฮะ เดี๋ยวคันนี้อีกไม่นานก็จะกลับมาพรีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับวันนี้ RPM Car Wash ขอนำเสนอความสวยงามของรถ BMW Series 420D แต่เพียงเท่านี้ครับ RPM Car Wash วันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ